สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 2023 กันอีกครั้งนะครับ โลกนี้ยกย่องความดีของคน แต่พระเจ้ายกย่องความเชื่อในพระคริสต์ ความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงยกย่องความเชื่อในพระคริสต์มากกว่าความดีของมนุษย์นั้น เป็นหัวใจสำคัญของข่าวดีแห่งพระคุณของพระเยซูคริสต์ พระเจ้าบอกเราว่าเราได้รับความรอดจากการถูกพิพากษาลงโทษ เนื่องจากเป็นคนบาปโดยพระคุณ ผ่านความเชื่อไม่ใช่จากการกระทำของเราเอง ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 8 ถึง 9 พระคัมภีร์ไบเบิลได้บันทึกไว้ว่า เพราะว่าซึ่งท่านทั้งหลายได้รับความรอดนั้น ก็เป็นโดยพระคุณ โดยความเชื่อ และมิใช่โดยตัวท่านเอง แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า มิใช่เนื่องจากการกระทำ เพื่อไม่ให้ใครอวดได้ การกระทำที่ดีของเราไม่สามารถทำให้เราชอบธรรมต่อพระเจ้าได้ แต่เป็นความเชื่อในพระเยซูคริสต์ที่ทำให้เรามีความชอบธรรม ในพระธรรมโรมบทที่ 3 ข้อที่ 22 ได้บอกว่า คือความชอบธรรมของพระเจ้า ซึ่งทรงประทานโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์สำหรับทุกคนและแก่ทุกคนที่เชื่อ เพราะว่าคนทั้งหลายไม่ต่างกัน พระเยซูเองได้กล่าวไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 29 ว่า นี่คือพระราชกิจของพระเจ้า คือให้ท่านทั้งหลายวางใจในพระองค์ ที่พระองค์ทรงส่งมา ความเชื่อในพระคริสต์จึงเป็นสิ่งที่พระเจ้ายกย่องและพอพระทัย เพราะมันแสดงถึงการยอมรับในพระคุณและการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูบนไม้กางเขน ในพระธรรมโรมบทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึง 2 ได้บอกว่า เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรม ได้บังเกิดใหม่ในพระคริสต์โดยความเชื่อแล้ว ก็ให้เราชื่นชมยินดี มีสันติสุขที่ได้กลับคืนดีกันกับพระเจ้า ผ่านทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา โดยทางพระองค์เราจึงได้เข้าในร่มพระคุณ ที่เรายืนอยู่โดยความเชื่อ ให้เราชื่นชมยินดีในความหวังใจที่มีหลักฐานประกันที่มั่นคง แน่ใจว่าเราได้มีส่วนในสง่าราศี มีส่วนในพระสิริของพระเยซูคริสต์ มีส่วนในชีวิตนิรันดร์ของพระองค์ ดังนั้นในฐานะคริสเตียนผู้เชื่อ เราได้รับการเรียกให้ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในพระคริสต์ และให้การกระทำที่ดีของเราเป็นผลจากความเชื่อและความรักที่พระเจ้าได้ทรงใส่ไว้ในใจของเราแล้ว ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อที่ 6 ได้บอกว่า เพราะว่าในพระเยซูคริสต์นั้น การเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตไม่เกิดประโยชน์อันใด แต่ความเชื่อซึ่งแสดงออกเป็นการกระทำด้วยความรักนั้นสำคัญ พระเจ้าอวยพระพรครับ